สวัสดีค่ะชารอนโรสมาสเตอร์โชติกา วงษ์ปัญญาค่ะ ตื่นเต้น <laughs> รู้สึกแบบพลังเหลือล้นมากเลยค่ะวันนี้เมื่อกี้ที่ได้ฟังบริษัทจาก ท่าน ชารอนโรสเมื่อกี้นะคะ วันนี้นะคะใหม่ต้องขอขอบคุณนะคะทางบริษัทอะโทมี่ที่ให้ใหม่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะแล้วก็ รู้สึกขอบคุณตัวเองนะคะเมื่อกี้ได้ฟังบริษัทอะโทมี่แล้วรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ วันที่เราได้รู้จักอะโทมี่แล้วเราตัดสินใจเลือกอะโทมี่เป็นอาชีพนะคะเพราะว่า ใหม่เองก็เป็นคนธรรมดานะคะเป็นคนธรรมดาเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเหมือนกัน ที่ อยากมีมรดกนะอยากมีมรดกนะคะให้กับลูกเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัด สิ่งที่เราได้รับมาค่ะก็คือมรดกหนี้ที่ติดตัวมานะคะตั้งแต่เด็กที่เราได้รับรู้จากพ่อแม่นะคะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าวันนี้พอใหม่มาอยู่ใน อะโทมี่ค่ะมันรู้สึกเราภูมิใจรู้สึกดีใจแล้วรู้สึกว่าเราคิดถูกมากๆวันนี้ที่เราเลือกอะโทมี่จริงๆนะคะ ก่อนที่ใหม่จะไป เล่าเรื่องของการทำงานใหม่ขอเล่าประวัติตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ ใหม่ ก้าวเข้ามานะคะสู่อะโทมี่ ก็คือจากท่านสปอนเซอร์นะคะ ท่านได้มาแนะนำให้ใหม่ได้รู้จักในช่วงของวิกฤตโควิด ช่วงนั้นใหม่ทำตลาดค่ะใหม่เปิดตลาดมา 15 ปี นะคะก่อนที่ใหม่จะเปิดตลาด สามีใหม่บอกว่า ใหม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของตลาด แต่นะคะใหม่ไม่เคยคิดว่าเอ๊ะเราเป็นเด็กคนหนึ่งอะที่มาจากต่างจังหวัดเราจะสามารถเป็นเจ้าของตลาดได้ไหม แต่ด้วยความที่เราเชื่อในสิ่งที่สามีพูดว่าเราอะเหมาะกับสิ่งนี้แล้วใหม่ก็สามารถที่หาโอกาสนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปเป็นเจ้าของตลาดได้จริงๆ อันนี้จะบอกว่ามันเป็นความ ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะเราจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะใหม่เป็นคนเชื่อคนง่ายเขาบอกยังไงเราก็จะเชื่ออย่างนั้นใหม่ก็ดำรงกับการเชื่อตรงนี้แล้วพอเราสร้างนะคะเราสร้างตลาดเราเป็นเจ้าของตลาดได้มันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเอ๊ะในการที่เราเชื่อแล้วเราทำเนี่ยมันก็สำเร็จได้นะในสิ่งที่เราทำแต่มันไม่จีรังยั่งยืนเหมือนหลายๆคนที่ประสบปัญหาในช่วงของวิกฤตโควิดนะคะตัวใหม่เองก็พอในช่วงของวิกฤตโควิดแม่ค้าที่เขาเคยเช่าพื้นที่เรา เขาก็ไปทำออนไลน์แล้วก็ไม่ได้ให้ขายในตลาดก็ทำให้รายได้ที่เราเคยได้นั้นลดลง แต่ในระหว่างที่ลดลงอะค่ะใหม่เองก็กลัวเหมือนกันนะคะก็พยายามหาโอกาสว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะที่เราจะมีรายได้กลับมาเหมือนเดิมพยายามแล้วค่ะ พยายามมากๆก็คือไปขยายสาขาอีกแต่สุดท้ายสิ่งที่ใหม่ลงทุนมาค่ะ15 ปี มันกลายเป็นว่าเราลงทุน เงินมูลค่าที่เยอะมากๆแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นศูนย์ แตกต่าง มันมีความแตกต่างจากอะโทมี่ตรงที่ว่าวันนี้ใหม่เดินมาในธุรกิจอะโทมี่4 ปี รายได้ที่ใหม่ได้จากอะโทมี่กลับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน อันนี้เป็นตัววัด เป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่าการที่เราตัดสินใจและลงมือทำในเมื่อในก่อน4 ปีที่แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆนะคะ แต่ ในช่วงที่ใหม่บอกว่าใหม่ขยายสาขา เพื่อที่เราจะหาเงินให้ได้มากขึ้น สิ่งที่ได้มาพร้อมกับการที่เราจะต้อง ไม่มีตลาดรายได้ที่เราลดน้อยลงก็คือสุขภาพที่เราแย่ลงไปด้วยเพราะเราทำงานหนักมากขึ้นเราอยากมีรายได้มากขึ้นแต่สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ได้คือตลาดต้องเสียไปสุขภาพที่แย่ลงนะคะก็คือหมายเป็นไขมันพอกตับเรียกว่าเอาเป็นว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะหลับตั้งแต่2 โมงเช้านะคะตื่นมาอีกที4 โมงเย็น ซึ่งเรารู้แล้วว่าต่อให้เราขยันขนาดไหนเราก็ไม่มีทางที่จะฝืนตลาดกลับคืนมาได้ ใหม่ก็เลยตัดสินใจเซ้งตลาดไป แล้วก็เริ่มธุรกิจอะโทมี่แบบ 100% เริ่มจากการที่ เรียนค่ะเพราะใหม่อยากสำเร็จในอะโทมี่ เขามีให้เรียนออนไลน์ใหม่ก็เรียนออนไลน์ค่ะ เขาให้เราฝึกพูดเกี่ยวกับอะโทมี่เพื่อไปส่งต่อเราก็ฝึกค่ะนะคะพูดไม่ได้ก็ต้องพูดค่ะ เขาบอกว่าเราต้องเข้าระบบอะโทมี่เพื่อที่เราจะสำเร็จใหม่ก็เข้าค่ะ นะคะใหม่เดินอยู่ในธุรกิจอะโทมี่เข้างาน Success ถ้าจำไม่ผิดนะคะมากกว่า4 ครั้งถึงได้เห็นโอกาสว่าวันนี้ เรากำลังทำธุรกิจที่ส่งต่อมรดกเป็นเงินสดให้กับลูกของเรา ซึ่งไม่ใช่มรดกหนี้ที่เราเคยได้รับมาตั้งแต่เด็ก มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังของการที่หัวอกคนเป็นแม่เนาะเราอยากทำให้ลูกอะ่ะ แล้วเมื่อกี้นี้เราเห็นภาพว่ามีอิมพีเรียลท่านส่งมรดกให้ลูกจริงๆเดือนละ3 ล้าน โหมัน สุดยอดนะคะเรารู้สึกได้เลยแบบ เราเลือกถูกจริงๆนะวันนี้เราตัดสินใจถูกมากๆนะคะ แต่กว่าที่เราจะเข้าใจแล้วก็สำเร็จได้นั้นในการที่เราเดินมาวันนี้ใหม่มีคนเข้างาน Success Academy แค่3 คน ช่วงแรกชวนใครก็ไม่มีใครมาทำยังไงเราก็เอ๊ะทำไมชวนยากจังเลยซึ่งเราไม่เข้าใจ สุดท้ายแล้วค่ะการที่เราอยากสำเร็จมากๆใหม่ได้ไปปรึกษา ท่านสปอนเซอร์ว่าเราจะทำยังไงดีนะ เราอยากสำเร็จในอะโทมี่อ่ะเราอยากมีรายได้ในอะโทมี่อ่ะ เราจะทำยังไง ท่านสปอนเซอร์บอกว่า ถ้าอยากสำเร็จ น้องใหม่ต้องสร้างทีม น้องใหม่ต้องมีคน มันทำให้เราเห็นว่าอ้าวทิศทางตรงนี้ เราลองทำดูซิเราลองเชื่อดูซิ เราทำได้ไหม นะคะใหม่ก็ทำใหม่ก็ลงเนื้องานพาคนเข้าศูนย์ไปเจอคนเราอยากได้คนเราก็ต้องไปหาคนใช่ไหมคะ พอเราไปค่ะเราไปทำหน้าไปแนะนำใหม่ก็พาคนเข้าศูนย์ฝึกตัวเองค่ะในการที่เราจะทำยังไงในการส่งต่ออะโทมี่ให้ทุกคนได้รู้จัก ฝึกซ้ำทำซ้ำ แล้วกล้าท้าทายตัวเอง วันที่ใหม่ ลงเนื้องานมากๆมากๆนะคะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจำนวนคนที่เราเชิญมาโอเคจาก5คนกลายเป็น20คน แต่ในเมื่อถึงเมื่อวันที่20คนทำไมยังอยู่เท่าเดิมเราเพิ่มไม่ได้ ใหม่ก็เลยรู้สึกว่าเพราะอะไรกลับไปถามสปอนเซอร์อีกเหมือนเดิมค่ะ ว่าเราจะทำยังไงดีในเมื่อเราก็ขยันนะ ไปทุกที่ค่ะตรงไหนมี partner ไปใหม่ไปค่ะตรงไหนลงเนื้องานได้ไปค่ะนะเมื่อ3วันที่แล้ว3จังหวัดใหม่ไปค่ะทุกวันค่ะอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ทำไม เพราะอะไรเราถึงไม่สามารถเพิ่มจำนวนคนได้ ท่านสปอนเซอร์พูดอีกเหมือนเดิมค่ะ ต้องกล้า ก้าวข้ามขีดความสามารถตัวเองให้ได้ วันนี้เราสามารถเชิญได้20คน สปอนเซอร์บอกว่า ซื้อเลย50ใบ ให้ใหม่ซื้อบัตร Success 50ใบค่ะ ทุกท่านคิดว่าใหม่ซื้อไหมคะ ถูกต้องค่ะเพราะใหม่เป็นคนที่เชื่อเพราะใหม่อยากสำเร็จไงคะใหม่ซื้อเลยค่ะ50ใบ แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าการที่เราลงพื้นที่ตรงนี้ในเมื่อเราอยากได้คนอ่ะเราไปเราหาสุดท้ายค่ะ50ใบนั้นมันเป็นจริงใหม่มีคนมาร่วมงาน Success 50คนจริงๆค่ะ คุณค่ะ แต่นอกเหนือกว่าสิ่งที่เราได้ที่สิ่งที่เราเชื่อและในสิ่งที่เราทำนะคะก็คือเราได้ New Sales Master เกิดขึ้นเราได้คนที่ร่วมทางกับเรามากขึ้นทุกคนอยากสำเร็จทุกคนเริ่มมองเห็นอะโทมี่ได้มาฟังอะโทมี่แบบนี้เหมือนกันทำให้ตัวใหม่เองก็เห็นเป้าหมายของตัวเองได้ชัดเจน ในวันที่ใหม่ขึ้นมารับเข็ม auto sell หรือการการันตีว่าวันนี้เราสามารถมีรายได้กับอะโทมี่ได้จริงๆมันเป็นการยืนยันค่ะว่าวันนี้ใหม่กำลังสร้างมรดกเงินสดให้ลูกได้จริงๆมันกำลังเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นในการที่ใหม่เดินอยู่ในธุรกิจอะโทมี่วันนี้เป้าหมายคือเดือนละ3 ล้านแน่นอนค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าทิศทางที่ใหม่ทำที่สปอนเซอร์คอยบอกให้เราทำเนี่ยค่ะเหมือนเมื่อกี้นี้ค่ะระบบอะโทมี่มีทุกอย่างศูนย์ การเรียนรู้ ODS แล้วก็ Success ทำซ้ำลงพื้นที่ทำแบบเดิมวางเป้าหมาย ใหม่เชื่อว่าใหม่เดินไปถึงแน่นอนค่ะ3 ล้านนะคะแต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจอะโทมี่แตกต่างจากที่อื่นที่ทำให้ใหม่ยิ่งมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เราอยู่แล้วเราอ่ะมีความสุขแล้วเราก้าวต่อไปอ่ะคือ เราไม่ได้เดินคนเดียว วันนี้ใหม่มีความฝันมีเป้าหมายร่วมกับ partner มีเป้าหมายร่วมกับสปอนเซอร์ร่วมกันเราไม่ได้ทำธุรกิจคนเดียว แต่ตอนที่ใหม่ทำตลาดคิดทำสู้ทุกอย่างแต่สุดท้ายมันไม่ได้แต่วันนี้เราคิดเราทำเราสู้ด้วยกันเป้าหมายด้วยกันมันทำให้เราสำเร็จได้ แล้วมันมีธุรกิจอะไรที่มันทำให้เราแบบมีความมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะเดินได้ในทุกๆก้าวแก้ปัญหาได้ในทุกๆก้าวมีคนช่วยคิดช่วยทำไม่มีที่ไหนแล้วค่ะใหม่ถึงแบบรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดี โชคดีที่เราคว้าโอกาส มันทำให้เราอะค่ะไม่ว่าจะมีอุปสรรค มากขนาดไหน มันไม่สามารถทำอะไรใจเราได้เลยนะคะไม่สามารถทำให้เราหวั่นไหวว่าฉันเลือกผิด แต่มันมีแต่เพิ่มให้เรารู้ว่าวันนี้คุณอยู่ถูกที่วันนี้ใหม่อยู่ถูกทางทางที่เดินคือสิ่งที่ถูกแล้วแล้วก็เชื่อว่าใหม่เองก็เป็นคนที่เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่มีความ เรียกว่าอยากให้ลูกเราอะค่ะมีรายได้มีชีวิตที่ดีแล้วใหม่ยังทำได้แล้วก็ใหม่ก็เข้างานเหมือนทุกๆท่านวันนี้ที่ท่านนั่งอยู่ที่นี่เชื่อว่าทุกๆท่านก็ทำได้ไม่ต่างจากใหม่แน่นอนนะคะ ในการที่เรา ใหม่ทำใหม่มีเป้าหมายชัดเจน จากการที่ เราเขียน life scenario ใน life scenario ใหม่เขียนวันแรกเขียนไปอย่างนั้นแหละค่ะไม่คิดหรอกว่าจะเป็นไปได้ แต่เชื่อค่ะเชื่อเพราะว่าเขาบอกให้เขียนสปอนเซอร์บอกให้เขียนใหม่ก็เขียนค่ะ แล้ววันนี้ใหม่เองก็เขียนลงไปในทุกๆเดือนที่ใหม่มางาน Success Academy ทุกอย่างเริ่มเป็นจริงไปทีละ1ข้อ2ข้อ3ข้อ แล้วเห็นแบบชัดเจนนะคะแล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่ใหม่ได้เขียนเอาไว้ใน Life Scenario ภายในปี 2569 ในเดือนธันวาคมก็คือเดือนนี้ที่ใหม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วอีก ปี 69 นี้ค่ะใหม่จะขึ้นมาค่ะรับเข็มค่ะการการันตีรายได้ว่าใหม่จะมีรายได้ปีละ3ล้าน เพื่อเป็นมรดกอีกขั้นหนึ่งให้ลูกของใหม่ค่ะ นะคะ เป้าหมายนี้มันจะต้องเป็นจริง แล้วสุดท้ายค่ะ เป้าหมายสุดท้ายที่ใหม่จะเดินไปถึงก็คือการที่เราไปมีรายได้3 ล้าน แต่ เป้าหมายนี้ หลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามา ท่านลองดูนะคะว่า ถ้าวันนี้ท่านเห็นว่าใหม่ทำได้ ท่านก็ทำได้ แล้วลองตัดสินใจดูค่ะ เลือกอะโทมี่ค่ะ แล้วไปมีรายได้เดือนละ3 ล้านด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ